ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ dearwick Channel นะครับ เห็นหลายคนนะครับสงสัยว่าเจ้าตัว Festival Playlist ตัวนี้นะครับเนี่ยที่ผมเปิดให้ดูอยู่เนี่ย นะครับมันทำงานยังไงนะครับ ต้องทำยังไงมันถึงจะได้ ตัวนี้นะครับให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวด้านล่างนี้นะ ตัวนี้คือรางวัลนะครับ ถ้าครบเปอร์เซ็นต์ตามที่มันกำหนดมันจะได้รางวัลนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายทีละอันแล้วกันนะครับตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยเนาะ ก็คือก่อนอื่นนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาทำนะครับ เดี๋ยวผมออกไปข้างนอกบ้านก่อน เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาทำนะครับ ก่อนอื่นนะ ต้องเลเวล ยี่สิบ ก่อนนะครับ นี่ตัวนี้มันถึงจะปลดล็อกนะครับ เห็นว่า บางคนยังไม่ปลดล็อกเพราะว่าตัวนี้นะครับเลเวลของเราด้านบนเนี่ยยังไม่ถึงเลเวล ยี่สิบ นะครับ มันก็เลยยังไม่ปลดล็อกนั่นเองนะครับก็เล่นด่านไหนก็ได้นะครับเนี่ยใน map เนี่ยเล่นไปเลยนะครับ เล่นจนมันปลดล็อกเลเวล ยี่สิบ นะครับ มันถึงจะปลดล็อกตัวนี้ให้เรานะครับ หลังจากที่มันปลดล็อกมาให้เราแล้วนะครับตัวเลเวล ยี่สิบ แล้วเนาะก็ให้เรานะครับเนี่ยมาทำนะครับ ผมทำคลิปไว้ให้แล้วนะ พวกการทำ quest ต่างๆนะครับ ผมสรุปให้เป็น season season เรียบร้อยแล้วนะครับในนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดลิงก์ให้ดูนะครับอ่ะอยู่ในนี้นะครับ คือผมทำเป็น playlist ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ สามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับ ว่าเราอยากทำซีซั่นไหนเนาะตัวนี้นะครับผมทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็กดดูได้เลย ผมก็แบ่งไว้เป็นเป็นหมวดเป็นหมวดนะ เนี่ยก็จะมีวิธีการทำ quest ต่างๆไว้ให้เนาะ เป็นการจะมีรถนะครับ แนะนำรถที่ใช้ที่ใช้นะครับ แล้วก็ซีซั่นไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่เรียงไว้ให้หมดเลยนะครับ สามารถจัดการได้เลยนะครับ ในนี้เนาะล่าสุดก็อยู่ที่ซีซั่น สี่สิบเอ็ด นะครับ อยู่ที่ซีซั่น สี่สิบเอ็ด นะ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นี้ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ โอเคเรามาคุยกันต่อในเรื่องนี้นะครับ หลังจากที่เราจะทำนะครับ การที่ทำสีม่วงตัวนี้ให้ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณจะต้องทำ summer นะครับ ด้านบน เนี่ยตรงฝั่งเนี้ยทำฝั่งเนี้ยให้มันได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ นี่ทำ summer นะครับทำ autumn นะครับเนี่ยตัวนี้ก็คือถ้าเราเคยทำ มันจะมี quest สะสมจากซีซั่นที่แล้วนะครับ ก็คือสมมติว่าเราทำ summer เสร็จใช่ไหมครับ มันจะมีหนึ่งนะครับ มี quest ตัวนี้กับ quest ตัวนี้นะครับเนี่ยสองอันเนี้ยสามารถสะสมได้จนครบสี่ซีซั่นเลยนะครับ เพราะว่าเราทำซีซั่นที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ อ่ะเราสามารถเก็บไปได้เลยนะครับ พอมาซีซั่นที่สองนะครับ มันจะมีตัวนี้นะครับเนี่ยเปอร์เซ็นต์นะครับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ความคืบหน้าของซีซั่นที่เรารวมมาทั้งหมดทั้งสี่ซีซั่นนะครับ ตอนนี้ รวมไว้ให้หมดแล้วเป็น สามสิบเก้า เห็นไหมนะครับ พอเปิดไปถัดไปก็ สามสิบเก้า เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราทำ quest ตัวนี้ครับ เพราะว่าเราทำ quest ตัวเนี้ยเราทำ quest พวกนี้หมดแล้วนะครับ ทั้ง สอง อันนี้นะ คือมันจะลิงก์กันทั้ง สี่ ซีซั่นเลยนะครับ ถ้าใครเป็นสีทองแล้วไม่ต้องทำก็ได้ หรือว่าใครอยากลงไปแก้มือก็จัดการได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาเนาะ ทีนี้การที่เราจะได้ตัวนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยของ quest นะ มันจะมีรางวัลแจกใช่ไหมครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ของซีซั่น summer จะแจกเป็นชุดเนาะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะแจกเป็นรถนะครับ Alfa Romeo นะครับ ของ Autumn ล่ะ Autumn จะแจกเป็นการ์ด Backstage นะครับ การ์ด Backstage สามารถนำไปแลกรถได้นะครับนำไปแลกรถต่างๆได้นะครับ ที่หลายๆคนใฝ่ฝันหาเนาะทำแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ ทีนี้ ผมจะทำคลิปให้ไว้อยู่แล้วเนาะ ที่ผมพาทำมันจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ เนี่ยทำ quest หนึ่ง quest นะครับ มันก็จะได้ของรางวัลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถหรือว่า แพ็ค wheel spin นะครับ แล้วก็แต้ม เอฟ พี Point นะครับ เพื่อที่จะเอาไปแลกซื้อของนะครับ อ่ะ หวังว่ามาถึงตรงนี้คงจะเข้าใจกันแล้วเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูการ์ด Backstage นะครับ การ์ด Backstage เอาไว้ทำอะไร การ์ด Backstage นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ เนี่ยมันเอามาแลกรถนะครับ เห็นไหม เอามาแลกรถที่เราอยากได้ในนี้ได้เลยนะครับ การ์ด Backstage นะครับ ของผมมีอยู่ สิบสอง ใบเนาะ ผมก็ไม่รู้จะแลกอะไรเนาะ เพราะว่าผม อยากได้ไปหมดแล้วนะครับ รถที่ผมอยากได้ก็มีหมดแล้วเนาะ อ่ะ โอเคนะครับ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับตัว เควส ตัวนี้นะครับ ต้องเลเวล ยี่สิบ ก่อนนะ แล้วก็ทำนะครับ ทั้งหมดเนี่ยทำหมดเลยนะครับ ให้มันได้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าอยากได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำยังไงนะครับ ในซีซั่นหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมาทำตัวนี้ครับ ตัว เควส รายวันนะครับ มันจะนับถอยหลังปลดล็อกให้เราเนี่ยเห็นไหม unlock นะครับ ใน หนึ่ง วันนะครับ อีก หนึ่ง วันเนี่ยมันจะปลดล็อกมาให้เรานะครับ ตัวนี้ก็คือปลดล็อกมาแล้วนะ สามารถทำได้เลยนะครับ สามารถไปดูคลิปฝรั่งดูได้เลยนะครับ ตัวนี้เนาะ ผมจะให้ความสนใจเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ผมไม่ทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าทำถึงประมาณซีซั่น winter นะครับ โดยประมาณนะ ทำถึงซีซั่น winter หรือว่าเริ่มต้นสปริงเนี่ย ทำไปสักสอง quest ของสปริงเนี่ย จะปลดล็อกตัวนี้นะครับ ครบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับ อ่ะ สำหรับใครที่อยากได้แค่การ์ดกับรถนะครับ มีเพียงเท่านี้จริงๆนะครับ ไม่ยากไม่ยาก เดี๋ยวผมจะทำ quest ให้เนาะ หลังจากนี้นะครับ ถ้าตัวนี้หมดแล้วเขาอาจจะอัปเดตซีรีส์ สี่สิบสอง สี่สิบสาม มานะครับ ไม่แน่นะครับ หรือถ้าเลิกอัปเดตไปแล้วนะครับ เขาจะวนนะครับ เอาซีรีส์เก่าพวกนี้มาให้เราเล่นตั้งแต่เกมเคยเปิดเลยนะ เนี่ยตั้งแต่ซีรีส์ที่เจ็ดเนี่ย มันก็จะมี quest คล้ายๆกันนะครับ quest ทำคล้ายๆกันเลยนะครับ หลักการคล้ายๆกันเนาะ หลักการมันก็คือนะครับ quest นะครับ ซีซั่นหนึ่งจะมี quest ถ่ายรูปแน่นอน อ่ะ photo challenge quest ถ่ายรูปนะครับ อันที่สองคือ quest ย่อยนะครับ quest ย่อยก็คือ quest ที่เขาจะให้เราไปเอารถคันหนึ่งออกมาขับ แล้วก็จะมี quest สี่ quest ย่อยข้างในนะครับ ให้เราทำนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถไปเลือกทำได้เลยนะครับ ก็เนี่ยเห็นไหมจะมีสี่ quest ไว้ข้างในเนาะทำทีละ quest นะครับถึงจะผ่านนะครับ ถัดมาเป็น Forzathon นะครับ Forzathon ก็คือ quest รายวันนะครับที่จะปลดล็อกวันต่อวันนะครับ ทุกๆสามทุ่มครึ่งนะครับ อ่ะ ถัดมานะครับ The Trial ก็คือการแข่งกับบอทนั่นเองนะครับ คือเขาจะให้เราเตรียมรถมานะครับ ตามคลาสที่เขากำหนดไว้นะครับ อ่ะอย่าลืมนะทำ quest พวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเน้น highly skill นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีหนึ่งเนาะ ตัวนี้นะครับเป็นบอทยากที่สุดนะครับ จะเป็นการแข่งรวมผู้เล่น หก คนนะครับ เพื่อไปสู้กับบอทอีก หก ตัวนะครับ การแข่งก็คือเราต้องทำแต้มชนะบอทนะครับ สาม ด่านนะครับ หรือว่า สอง ด่านขึ้นไปนะครับอ่ะแล้วก็จะมี Playground Game ก็ตัวมินิเกมข้างในมี สาม เกมข้างในย่อยนะครับ ให้เราไปเลือกเล่นมี ชิงธงมีมงกุฎนะครับ แล้วก็มีตัว อืมอีกอันนึงเนาะชิงธงมงกุฎแล้วก็ เอ่อซอมบี้นะครับซอมบี้อ่ะโอเค แล้วก็จะมี quest กระโดดนะครับ หลักๆจะมีเนี่ยเหมือนกันทุก season เลยนะ มี quest speed trap ทำความเร็วสูงสุดใส่ใน trap นะครับ แล้วก็จะมี speed zone เก็บความเร็วจากอีกฝั่งหนึ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ quest กระโดดนะครับ ตัวนี้กระโดดไกลนะครับ เขาก็จะบอกเองนะครับ อ่ะแล้วก็ถัดมานะครับ เป็นเนาะ ก็คือสาม quest เนี้ยสาม quest นี้นะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม ตัวเนี้ยมันจะให้เราทำนะครับ เอารถออกไปแข่งนะครับ แต่ละสภาพอากาศไม่เหมือนกันนะครับ ด้วยระดับความยากที่ highly skill ก็คือบอทระดับ hard ตัว highly skill นั่นเองนะครับ เพราะว่าเขาจะบังคับเราเล่นตัวนั้นนะครับ ถึงจะผ่านแล้วก็ถึงจะได้รางวัลพวกนี้มานะครับ ได้ของรางวัลเนี่ยได้รถนะครับเนี่ยตัวรถตัวนี้ได้รถตัว Iron Knight เนาะก็รถหัวลากนะครับ ตัวนี้ได้ Audi นะครับ ตัวนี้ได้ Pumpkin Hat นะครับ ได้หมวกนะครับ ก็แล้วแต่รางวัลนะครับ ถัดมาเป็น quest นะครับ ห้ามชนตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวนี้ quest ขับห้ามชนนะครับ ก็คือขับไปเลยครับในวงนั่นแหละห้ามชนมันนะครับ ห้ามชนกำแพงใหญ่ ห้ามชนต้นไม้ใหญ่ที่ทำให้รถเราหยุดชะงักแค่นั้นเองครับ ชนรั้วชนอะไรได้นะครับ รั้วเล็กๆ รั้วนะอ่าลวดตะแกรงอะไรอย่างนี้ชนได้นะครับ ชนหินเล็กๆได้ครับ แต่ว่าอย่าชนกำแพงให้มันหยุดนั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ จะเป็นตัว rank นะครับ ลงเข้าร่วม rank นั่นเองนะครับ ก็หลายคนยังไม่สามารถปลดล็อกตรงนี้เนาะ เพราะว่ายังลง rank ไม่ได้เลยเพราะว่าตัวนี้ครับ เนี่ย ตัวนี้ยังไม่ปลดล็อกนั่นเองนะครับ วิธีการปลดล็อกก็คือกด Quick Play Adventure นะครับ เล่นไปเลยนะครับ พวกนี้เล่นไปเลยจนมันเลเวลสามนะครับ ดูยังไงเลเวลสามนะครับ จะได้แข่งประมาณ ห้า ตานะครับ เล่นอันไหนก็ได้นะ ประมาณ ห้า ตานะครับ โดยประมาณ แล้วก็ตัว Online Adventure ตัวนี้นะครับ ให้มันเป็นเลเวลสามเนาะ มันถึงจะปลดล็อกโหมด rank ให้เราเล่นนะครับ ง่ายๆนะครับ ง่ายๆสำหรับการลง rank เนาะ เข้าร่วมเฉยๆนะครับ ใครที่เพิ่งมาเล่นใหม่ไม่ต้องกลัว ถ้าไม่ชนะไม่ต้องกลัวนะครับ เข้าร่วมเฉยๆก็ผ่านนะครับ ถ้าใครสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมถามผมได้เลยนะครับ อ่ะ เนี่ยถามผมได้เลยนะ นะครับ เนี่ยไอ้ quest พวกเนี้ยเนี่ยครับเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยเราสามารถมาดูได้เลยนะครับ ว่าเราจะใช้รถอะไรนะครับในการแข่งได้นะครับ ก็มาดูที่นี่ครับ view ตัวนี้นะครับ ตัวนี้กด view หรือว่ากด space bar นะครับ มันจะ preview รถขึ้นมาให้เราดูว่าเราใช้คันไหนแข่งได้บ้างนะครับ ตัวนี้ผมทำผ่านแล้วเนาะมันถึงมันยังดูไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมทำผ่านไปแล้วนะครับ ถ้าอยากผ่านง่ายก็ลองใช้รถตามผมดูนะครับ หรือว่าลองหารถที่เข้ากับตัวเองแล้วก็ไปโหลดจูนมาดูนะครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปทำ quest นะครับ มีประมาณนี้นะครับ สงสัยสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เลยนะครับ ผมจะตอบท่านนะครับทุกคอมเมนต์นะครับ โอเคนะครับ ไม่ก็ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ